สวัสดีครับ พบกับ เอฟ ซี Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีแพ็คดีๆที่เข้ามาครับ ซึ่งคงจะต้องเปิดแล้วล่ะนะครับ เอฟ ซี Point ที่เราเติมมาที่ หกพัน เอฟ ซี นะครับ ในช่วง หยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคงจะต้องละลายไปใน อี พี นี้แหละนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าแพ็คที่เราจะเปิดนะครับ เป็นแพ็คไหนกันครับ มาแล้วไปชมกันเลยดีกว่าไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
และแพ็คที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ก็เป็นแพ็คนี้เลยครับผม ความคุ้มค่าอยู่ที่หนึ่งร้อยเอ้ยสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะครับ ความคุ้มค่าอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไว้เป็นแพ็คนักเตะคัดสรรและนล็อกโปรดีนะครับผม จำกัดการซื้อหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ เวลาที่จะสิ้นสุดใน part แพ็คนี้นะครับ ก็อีก สิบหก ชั่วโมงข้างหน้านี่ครับ ก็วันนี้เราจะเปิด สอง แพ็คนี้เลยนะ สองพันห้าร้อย กับ สามพันห้าร้อย เอฟ ซี Point นะครับ เรามาดูซิว่า แพ็คไหนจะให้เงินเรามากที่สุดนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า สอง แพ็คนี้สามารถที่จะขายได้ทั้งคู่นะครับ เรามาดูแพ็คนี้ก่อนนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ อ่าแพ็คนี้ ดูซิ rate การออกเป็นยังไงบ้างนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ขึ้นไปนะครับ โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะนะครับ หนึ่งร้อยแปด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเก้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ อืม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นี่ดูตรงนี้ดีกว่ามาดูหนึ่งร้อยสิบเอ็ดดีกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสออก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หนึ่งร้อยเจ็ดก็รู้ๆกันอยู่ครับ อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าล้านนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็ตามแล้วแต่ตัว ตัวบางตัวก็ดีนะครับ ก็เป็นหลายพันล้าน มาที่แพ็ค สามพันห้าร้อย เอฟ ซี Point กันบ้างนะครับ อ่าหนึ่งร้อยเก้านะครับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอุ้ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมื่อกี้ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตัวแพ็คนี้นะครับอยู่ที่ สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าอะไร น่าจะได้เงินมากกว่าแพ็ค สองพันห้าร้อย นะครับ นะ ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าดวงของเราจะ เหมาะกับแพ็คไหนนะครับ ก็จะมีหนึ่งร้อยเก้านะครับ มีตรงนี้เลาะคะนะครับ ก็มีโอกาสที่ออกได้เหมือนกันนะครับ ถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับ เจ็ดสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด แต่ว่ามันคงจะน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ มาให้นะครับ เงินหนึ่งแสน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่า ตรงตรงที่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็มี อันนี้เหมือนกันเลยนะ แต่แตกต่างกันแค่เรทตรงเนี้ย จากร้อยเก้าเป็นร้อยเจ็ดอะไรพวกนี้ครับ อ่า ก็บ่อยันนะครับผม <coughs> อ่ะ มา เรามาเปิดแพ็คนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อนก่อนเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเปิดไล่เกลือนิดนึงนะ ขอดูนิดนึง เราเหลืออะไรบ้าง ขอเปิดไล่เกลือหน่อยสักแพ็คหนึ่ง ขอเปิดอะไรดีไล่เกลือ เอาอันนี้ไล่เกลือแล้วกัน แพ็คนี้ไล่เกลือแล้วกันนะ นี่เก้าสิบเจ็ด ไล่เกลือไปหนึ่งที เอาหน่อย เอาหน่อย ไล่เกลือหน่อย ไป ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่ามันไล่เกลือ โอ้เกลือจริงว่ะ นี่ไง เกลือจริงฮะ สิบห้าล้าน เรทต่ำสุดละ เก้าสิบเจ็ด ตรงปกเป๊ะ มา เราจะเริ่มจาก อ่า หนึ่งร้อยเจ็ด ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ค่อยไปที่ หนึ่งร้อยเก้า นะครับผม โอ้ แต่แพ็คนี้ก็น่าสนใจนะ แต่มันขายไม่ได้นะครับ เราเน้นในเรื่องของการขายได้มากกว่านะครับ ไปเลยครับผม ไปครับ วันนี้ขอเป็น วันนี้วันที่หกนะครับ ขอหกแสงแล้วกันนะ ไปฮะ หกแปด หกแปดนะครับ วันที่หกเดือนแปดปีหกแปดนะ ดูซิว่า แพ็คนี้ เริ่มจากหกก่อน แพ็คหน้าแปดนะครับผม นะแสงที่สี่นะเมื่อกี้เนี่ยครับ และนี่คือแสงที่ห้าครับผม และแสงนี้คือแสงที่เราจะต้องเปิดแล้ว ไป ดูซิหนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ เป็นใครเอ่ย โอ้ย โอ้ย อ้าว ร้อยเจ็ดชัวร์ครับผม เอาร้อยแปด เบิกวาว เบิกวาว ร้อยแปดนี่สามร้อยล้านอยู่นะ ร้อยแปดนี่สามร้อยล้านอยู่นะครับผม โอ้ย มีเอบิโมนะครับผม นักเตะใหม่แมนยูนะจ๊ะ อืม โอเค อ่ะ สองพันห้าร้อย เอฟ ซี point นะครับ ได้มาที่ สามร้อย กว่าล้านนะครับผม อ่า ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับ เหลืออีกคนหนึ่งนะครับ คนนี้อาจจะต้อง ใช้ความแรงนิดนึงนะ ตรงไหนล่ะ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ่า เรามาดูกันนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูนักเตะก่อนดีกว่า นักเตะราคาเป็นไงบ้าง ชาลาตัน สองพันห้าร้อย นะครับ เฟอร์ดินานด์ สามพันล้านอ่า นี่อยากได้จูดเบลลิงแฮมเลย สามพันแปด นะครับน่าจะราคาดีสุดละจูดเบลลิงแฮม มูเซล่านี่สักสองพันไหมเออเดาถูกด้วย ฮาแลนด์ฮาแลนด์ก็ไม่แย่นะฮาแลนด์ สองพันนะสองพัน คือกองหน้ามันเยอะอืมถูกเฉยเลยว่ะเฟลลินี่นี่น่าจะสักพันสามไป พันสามไหมถึงไหม พันสอง โอเว่นโอเว่นตัวดีตัวดีพันห้าตัวนี้ อืมเดาถูกจริงว่ะเกือบถูกนะไม่ถูกก็เกือบเกือบถูกแล้วแหละครับ มาครับและแพ็คนี้นะครับผม สามพันห้าร้อย เอฟ ซี point นะครับ ไปเลย แปดแสนนะครับผมหกแปดหกแปดนะครับในวันนี้วันดีครับผม อ่ะแสนที่สองนะฮะ และ แสนที่สาม และ แสงที่สี่ และ แสงที่ห้า และ แสงที่หก ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้ว แสงที่เจ็ดมา แสงสุดท้ายแสงสุดท้าย แสงที่แปดไป ไปครับร้อยสิบเอ็ดอังกฤษ ซี เอ็ม อังกฤษ ซี เอ็ม อู ซี บี ลีโอเฟอร์ดินานด์ครับทุกคน โอ้โหตบมือสิครับรออะไรอยู่ โอ้ลีโอเฟอร์ดินานด์นะจ๊ะ มาจนได้ครับ ว้าว เฮ้ยใส่ทีมก็ได้นะใส่ทีมก็ไม่แย่นะครับทุกคน ริโอเฟอร์ดินานด์ เฮ้ยแต่ว่าเรามีมาเชลโน่หรือเปล่า เฮ้ยแทน แทนได้ไหมแทนได้เลย โอ้ยอ่ะ ตอนนี้คือเดี๋ยวเราไปดูนักเตะนี่นะ <coughs> ตอนนี้สิ่งที่เราอยากได้จริงๆเนี่ยคือตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับแทนลุดกุลิตเนี่ยนะแต่จริงๆ ซี บี แทนเวอร์จิลฟันไดก็ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่หรือว่าจะขายไปเลยดี ขายไปเลยแล้วก็ อืมใช้ฟันไดต่อไหมหรือว่ายังไงดี ซี บี เฟอร์ดินานด์ก็ก็โอเคนะ ตั้งพันห้าเนี่ย เฟอร์ดินานด์อยากได้ ซี เอ มากกว่า แป๊บนึงฮะ ปรับนิดนึง ล็อกบาร์นี้ก็ขายได้นะนี่ล็อกบาร์นี้ก็ขายได้นะครับ <coughs> อ่ะ หกพัน เอฟ ซี Point ได้อะไรบ้างพี่ มา เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะฮะ ข้อพี่อีก ตรงนี้ครับผม เฟอร์ดินานด์ เฟอร์ดินานด์ เฮ้ย อ๋อ นี่สามพันล้านนะครับผม สมมติสมมติ อ่ะ สามพันล้าน แพ็คก็จะหมดวันนี้แหละนะครับ ตัวนี้ก็สามพันเอ้ยสามร้อย สามพันสามแหละนะครับ ตีกลมก็สามร้อยล้าน เอ้ยสามพันล้านแหละนะครับ เพราะว่า ค่า เขาเรียกว่าค่าภาษีก็หลายร้อยล้านเหมือนกันนะฮะ การขายริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ย <coughs> อืม ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ไปตามกันได้นะครับที่ร้าน DubbleP นะครับผม อ่ะ เติม เอฟ ซี ที่ หกพัน แล้วก็ไปเปิด สอง แพ็คนี้แหละนะครับ น่าจะได้ของที่ดีเหมือนกันนะครับผม อ่ะ สรุปนะครับ ก็คือแพ็ค สามพันห้าร้อย นะครับ เป็นผู้ชนะไปครับผม ได้ริโอเฟอร์ดินานด์มานะครับ อ่า ในส่วนของแพ็ค สองพันห้าร้อย เอฟ ซี Point นะครับ ก็ได้เบิร์กวาวมานะครับผม อ่า ไม่แย่นะ ยังดีกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด คือร้อยกว่าล้านเองนะครับ ตัวนี้ อย่างน้อยก็ สามสี่ร้อย ล้านแล้วว่ะ เออ ราคาก็เหมือนจะขึ้นเรื่อยๆอยู่นะ นี่เห็นไหม ราคาจะขึ้นอยู่นะ ก็น่าจะโอเคแหละนะครับ ในส่วนนี้นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อ่ะ ไปตามกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่แพ็คนี้จะหายนะครับ มีเวลาอีกที่ สิบ กว่าชั่วโมงนะครับ อ่ะ พูด พูดง่ายนะ พรุ่งนี้ก็หมดแล้วล่ะนะครับ ดังนั้น ก็ไปตามกันได้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ ขอตัวไปคิดก่อนนะว่าจะใช้ ริโอเฟอร์ดินานด์ เลยดีหรือเปล่า หรือว่าจะ ใช้ฟันได้ต่อไปครับ คิดไม่ตกเหมือนกัน แหม ถ้าได้ ตัวอื่นมาพอจะคิดภาพออกนะครับ ได้ตัวนี้มา คิดไม่ออกว่ะ อ่ะ ค่อยว่ากันนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ